สายชล ภู่เฉลิมตระกูล เชิญกลับประจำที่ สวากขาโตภควตาธัมโม นาทายา ติสารเนนะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะครับ
นะครับสักการะ เจ้าคุณพระราชวรเมธนะครับ
นังเปตานังอุปกัปปติ
นะครับ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดี คุณพ่อก่อนนะครับวันนี้คงไม่ได้มาในตำแหน่งนายกยอดนะครับวันนี้มาในตำแหน่ง พ่อ ของพ่อกำนันนะครับแล้วก็สวัสดี